หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 จัดประชุมกำลังพลหน่วยเพื่อทบทวนการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ 2568 และเพื่อวางแผนในการปฏิบัติงานปีงบประมาณ 2569 พร้อมกันนั้นได้จัดทำ Unit School การปฏิบัติภารกิจชุดปฏิบัติงานช่างพัฒนา ในการทำถนนลาดยางแบบแอสฟัลต์คอนกรีต คือการปูผิวทางด้วยส่วนผสมของหินและยางมะตอย ที่ผ่านการผสมให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อสร้างผิวทางที่เรียบ ทนทาน และรองรับน้ำหนักการจราจรได้ดี รวมถึงการใช้และการปรนนิบัติบำรุงเครื่องจักรกลที่ถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจทางราชการ สร้างองค์ความรู้ขึ้นในหน่วยงาน บุคลากรสามารถนำความรู้นั้นไปใช้ในการปฏิบัติงานตามภารกิจ จนงานสำเร็จได้ดีกว่าเดิม ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย